นัททิว อยากไปซ้อมบอลดีนักใช่ไหม นี่เลย วันเนี้ยแม่จัดหมูหันตามใจปรารถนามา นัททิวอดแน่ เดี๋ยวแม่จะกินโชว์นัททิวให้ดู จ้า เป็นช้อนนะลูก คู่มือการกินนะ หมูหันตามใจปรารถนาตัวเนี้ย เราสั่งมากินที่โคราชค่ะ ส่งแค่พันนิดๆเอง นัททิว อย่างอร่อย เป็นไงพี่แมน หมูหันตามใจปรารถนานะ อร่อยป่ะ
โอ้โห อร่อยสุดๆเลยหนูนา
เป็นไงล่ะนัททิว มื้อนี้นัททิวอด ห่วงแต่ไปซ้อมบอล
อดแล้วนัททิว
ว่าแต่เราจะแบ่งไว้ให้นัททิวดีไหมอะพี่แมน
ทุกคนว่ายังไงล่ะครับ คอมเมนต์มาเลย